เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวังมอบทุนการศึกษาพระราชทานแด่พระภิกษุและสามเณรในโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รวม สองร้อยสามสิบสี่ รูปประกอบด้วยพระพรหมบัณฑิตเจ้าอาวาสวัดประยุรวงศาวาสวรวิหารโครงการฝึกอบรมพระนักเทศน์ทุนเล่าเรียนหลวงรุ่นที่หนึ่งพระเทพกิติเวทีเจ้าอาวาสวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามโครงการฝึกอบรมพระธรรมจารึกทุนเล่าเรียนหลวงรุ่นที่หนึ่ง พระเทพปริยัติมุนีโครงการฝึกอบรมพระวิปัสสนาจารย์ทุนเล่าเรียนหลวงรุ่นที่หนึ่ง พระนิสิตทุนบาลีศึกษาชั้นสูงกองบาลีสนามหลวงในระดับปริญญาธรรมหกประโยคหนึ่งร้อยเก้ารูปพระนิสิตทุนระดับอุดมศึกษามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยในระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีเจ็ดสิบห้ารูปและพระนิสิตทุนระดับอุดมศึกษามหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยในระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีสี่สิบเจ็ดรูป พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยขึ้นได้ทรงเล็งเห็นถึงความสำคัญในการสืบสานพระพุทธศาสนาให้เกิดความยั่งยืนโดยให้พระภิกษุและสามเณรได้ศึกษาพระธรรมอย่างแตกฉานและนำไปถ่ายทอดได้อย่างถูกต้อง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานรักษาต่อยอดและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีการมอบทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยซึ่งเป็นผู้ที่มีศีลาจารวัตรงดงามตามพระธรรมวินัยมีวิริยะอุตสาหะในการศึกษาเล่าเรียนตลอดจนเสนอบทความอันเป็นประโยชน์ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาและผ่านการอบรมโครงการฝึกอบรมพระนักเทศน์หรือพระวิปัสสนาจารย์หรือพระธรรมจาริก